เทศบาลนครนครราชสีมานะครับได้จัดกิจกรรมสวดนพเคราะห์เสริมบารมีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารมาประดิษฐานไว้นะครับในมณฑปกลางประรำพิธีครับ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าลานย่าโมอำเภอเมืองนครราชสีมาทางเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมสวดนพเคราะห์เสริมบารมีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารมาประดิษฐานไว้ในมณฑปกลางประรำพิธีพร้อมทั้งอัญเชิญพระแก้วมรกตจำลองตามสีประจำวันรูปหล่อหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดและท้าวเวสสุวรรณมาไว้บริเวณรอบลานกิจกรรมเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวจังหวัดนครราชสีมาและนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆเดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น โดยนายเทวัญ ลิปตพัลลภที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยนายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานำพุทธศาสนิกชนร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 31 ธันวาคม 2567 จนขึ้นศักราชใหม่วันที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 1 นาฬิกา ท่ามกลาง บรรยากาศนะครับที่ค่อนข้างหนาวเย็น ซึ่งผู้ที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีส่วนใหญ่ก็พร้อมใจกันสวมชุดขาว และก็สวมใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับ ทั้งนี้สำหรับบทสวดมนต์ข้ามปีที่จะใช้สวดในครั้งนี้ก็มีหลายบทด้วยกัน โดยวันสุดท้ายปีมะโรงก้าวสู่ปีมะเสงวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมาจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี 2568 ร่วมทำบุญและก็บูชาพระบรมสารีริกธาตุจาก 9 วัดครับ